เขาก็มีลูกของเขา
อะไรวะเอาผม
อาจารย์งง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาทางนี้เพื่อนต้องใส่เต็มที่เลยนะเพื่อน
ขอบคุณมากเด็ก เฮ้ยรอบนั้นไม่ต้อง
ได้ได้ เพื่อนมาทางนี้เพื่อนต้องใส่เต็มที่นะเพื่อน
ล่มไม่ต้องนะ ล่มไม่ต้อง ต้องล่มจะได้มันแปลกแปลกใหม่
เด็กในทายแบบนี้จะใช้ลงยังไงอ่ะ
หมี ภาพพจน์หมีไปหมดแล้ว
เอ้ย ยิ้มนะนะยิ้มนะเว้ยปาก ยิ้มยิ้มฟังยังไม่ยิ้มเลยยิ้ม
เสียงมันเบา
เออเออ
แล้วหมุนไปทางไหน อ้าวงง ยังไงวะ
พวกมึงตัดเองกันเองนะ
เออหมายเก่งนะไม่ได้ฝึกนะ เออครูก็ไม่ได้สอนเองนะเขาทำเองเด็ก
<laughs>